เมื่อกี้ ได้มานั่ง พัก ให้เจ้าหน้าที่ทานข้าวกัน ก็พอดีเห็นร้านไม่มีใครก็เลยแวะ แล้วก็มาเจอเจ้าของร้าน เมื่อเจอแล้วก็เลย คุยกันว่าเป็นไงร้านจึงไม่ได้เปิด ก็เลยอยากสอบถามโยมนิดนึงว่า เพราะอะไรที่วันนี้ เราไม่ได้เปิดร้าน
ครับผมไม่ได้เปิด3 วันแล้วครับเพราะว่าเปิดมาก็ไม่ได้ขาย เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดมาก็ไม่ได้ขาย ตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็ไม่มีใครมาซื้อ2 วัน วันที่ 3ผมเลยปิดเลยหยุดพักก่อน เพราะไม่มีใครมาซื้อเลยแต่ก่อนมีคนมาซื้อเยอะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็หม้อนึงก็ ครึ่งวันประมาณบ่าย 2หมดเลย
นี่บ้านใหญ่ไหมเนี่ยที่หมู่บ้าน
ประมาณ 100 กว่าหลังคาครับ
ก็สามารถพอเลี้ยงตัวเองได้
ได้ครับ
ในช่วงแรกๆ
ครับผม
แต่ ทุกวันนี้ก็เลยมี ปัญหาเรื่อง
ปัญหาเรื่อง
การค้าขาย
การค้าขาย
เกี่ยวกับอะไรทราบไหม
ก็ประมาณเรื่องโควิดมั่งเรื่องภัยแล้งมั่งอะไรมั่งไม่มีกระตัง ชาวบ้านก็ไม่มีกระตังมาซื้อก็เลย
มีคำว่าแล้งด้วยเหรอ
แรงด้วยครับแรงมากๆปีนี้แรงมากครับ
แล้งครับ ฝนตกไม่ต่อเนื่อง
ข้าว
อ๋อตกไม่ต่อเนื่อง
ครับ
ไม่ต่อเนื่อง
หมายถึงว่าตกแล้วทิ้งเหรอ
ทิ้งครับ ตกแล้วทิ้งเลย
ทิ้ง ตกไปแล้วก็ทิ้งไป
ทิ้ง
ตกไปแล้วก็ทิ้งไปน้ำไม่มีในสระในคลองก็ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับ
ปกติ ปี
แรงมาก
แรงๆเอ้ยปีก่อนๆน้ำจะเต็มหมดแล้ว แต่ปีนี้ไม่มีเลย
เต็มคลองเต็มสระ
นี่ของเราอยู่จุดไหนตรงนี้
ของผมเหรอ
อันนี้ตอนนี้จุดไหนของประเทศไทยเรา
เฮ้ย
จังหวัดอำเภอ
เอออ๋ออำเภอศรีเทพ
ศรีเทพครับ
เออเป็นเขาเรียกว่า
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
ใช่
เขาข้างนอก
เลือกขึ้นกับจังหวัดของ
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์ ภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ก็คือณชั่วโมงนี้ยังแล้งอยู่
แรงอยู่ครับ
แรงครับฝนมันตกทำท่าอย่างเงี้ยมันก็ทิ้งไป มันก็ทิ้งไป
มันก็ตก น้ำไม่เพียงพอที่จะ
ครับผม
ใช่
เพาะปลูก
ครับ
ตกแล้วก็เว้นไว้ตกแล้วก็เว้นไว้
เว้น
ไม่ได้ต่อเนื่องแบบที่เราจะทำ
ก็ ไม่ต่อเนื่องน้ำก็ไม่มี
ครึ่งเดือนตกทิ้ง มันก็ไม่ไหว
น้ำก็เลยแห้งหมด
ครับ
แห้งหมด
ไม่ซึมไม่มัน
ใน คลองในสระ
แล้วปกติโยมทำอะไร
อ๋อผมเฝ้าบ้านครับ
โดยปกตินะ
ทำสวนอ๋อปกติ
ปลูกพืชผักเนี่ย
ครับ ทำเฝ้าบ้านแล้วก็ทำก่อสร้างด้วย ตอนนี้ไม่มีใครจ้าง
เพราะ
<laughs> เขาไม่มีเงินจ้าง ก็เลยอยู่บ้านเฉยๆแล้วอยู่คนเดียว แม่บ้านลูกๆไปอยู่กรุงเทพกันหมด ผมอยู่คนเดียวอะครับ แล้วก็
แม่บ้านลูกๆไปอยู่กรุงเทพ
ครับไปตั้งแต่เดือนกุมภาพอเสร็จแล้วก็ติดไอ้โควิด
ไป
ก็กลับมาก็ไม่ได้ก็ต้องหางานหาการทำกันอยู่โน่น เขาก็นานๆเขาจะส่งเงินไม่ทิ้ง
ต้องหาหน่อไม้ขาย มะนาวขายไม่ได้
มะนาวก็ขายไม่ได้อาศัยไปหาหน่อไม้นะครับเขา
มีมะนาวด้วย
ครับ
เอาทำไมถึงขายไม่ได้มะนาว
ไม่มีคนซื้อ มะนาวเยอะครับมะนาวเขาแถวนี้เขาเยอะ ทุกคนก็มีหมดน่ะ
นี่ป่ามะนาวข้างหลังป่ามะนาว
เยอะ นี่ก็มีสวนนึง ของผมมาปลูกไว้นานดีผมไม่ฟันทิ้งก็เลย ขายไม่ได้ผมก็แจกเขา
เจ๊เขายังไม่เอาเลย เตรียมตู้
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ลำบาก
ขายไม่ได้เหรอ
ไม่มีคนซื้อครับ
มะนาวเนี่ยนะ
ครับ ไม่มีคนซื้อจริงๆไปให้เขาเฉยๆเขายังไม่อยากเอาเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย
ฟังไม่น่าเชื่อกับกูเองว่า
ก็ต้องปล่อย
ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ว่าให้ยังไม่อยากได้กันดิ
ยังไม่อยากได้เลยครับ
มะนาวเรามีน้ำไหม
มีครับมันเป็นพิจิตรหนึ่งกับแป้นพิจิตร มีครับ เพราะว่าผมไปถามเขาที่ผมไม่ให้เขา ไปแจกให้เขามั่งบางคนเขาก็ซื้อ เขาก็บอกเออน้ำดี ได้ บางคนก็ว่าไม่ดีมันละอย่าง เมื่อเช้าผมก็ไปให้ร้านค้าตรงนั้นน่ะ100 ลูก20 บาทครับ <laughs> ผมเก็บไป100 ลูกใน20 บาท
ร้อยลูก 20
ก็ยังดี
ไม่คุ้มค่าแรงนะ
ไอ้ค่าเก็บยังไม่คุ้มเลย
100 ลูก20 บาท
100 ลูก20 บาท
น่าซื้อยัง
เดี๋ยว
ไปช่วยเก็บนะ
ไปเจ็บมา
ไปช่วยกัน
ให้อาจารย์ท่านไป
ไปช่วยกัน
ทำ
ไป
อยู่น้ำยามั้ง
ทำน้ำมะนาวขาย
น้ำมะนาว บางทีนะเนาะ
ไปช่วยกัน ไปช่วยกันเก็บ
ไม่เอาคือไม่ถวายท่านไป
ใช่
เพราะว่าเราเอาให้เขาปรับประโยชน์
นั่นแหละ
ทำบุญไป
ไปช่วยกัน
เนี่ย
เอางี้เดี๋ยวอาตมาก็
มันหลายต้นต้องมาช่วยกันเก็บ
มาถามสุขทุกข์นะก็จะได้พอรู้อะไรบ้างเพราะว่าคนในเมืองหรือคนที่อยู่ ในกรุงเทพบางทีเขาไม่รู้หรอกว่า หลังโควิดแล้วพวกเราเจออะไรหรือว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมที่ว่า
ใช่
new normal อะไรที่พูดมาเนี่ย
โอ้โห
มันเปลี่ยนไปแบบทำให้เรา เคยขายของได้กับ ทุกอย่างชะลอหมดใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับ ชะลอหมด
ชะลอหมด
ชะงักหมดเลย
คนบ้านนอกเนี่ยนะที่อยู่ได้ เพราะพืชผัก กับมีข้าวกิน
หาเช้ากินไป
ครับ เท่านั้นนะกับพริก เราอยู่ได้
ลำบากครับ ลำบากมาก
ปลายังไม่มีหากินเลยครับ ตอนนี้ ไม่
เพราะว่าน้ำไม่มี
อ๋อ
มีน้ำ
ไม่มีน้ำไม่มี
น้ำก็แรงด้วย
น้ำแรงไม่มี
ครับ
ก็เลยไม่มีที่จะมาหากิน
ปกติมันจะอุดมสมบูรณ์นะ
ปีซ้ำน้ำพลอยนะ
ครับผม
ครับโอ้โหหลายอย่าง
พอเจอโควิดแล้วก็มาเจอภัย
ครับ
ภัยแล้งอีกไปเลย
แล้งอีก
โอ้ย
ไม่รู้จะว่ายังไง
ลมละลายเลยละ
แล้วบทที่ท่วมก็ท่วมอีกนะ
ครับโน่น
บางจังหวัดก็โดน
แต่ก่อน
ทาง พี่โลกอ่ะ
บ้
ท่วม
บางระกำ
าน น่ะ
เนี่ยแถวนั้นอ่ะผมพิรามนี่
โดน
โดนหมด
แต่ตรงนี้แล้ง
ไม่คือน้ำมันไม่มาทางเราหรอก มันตกทางเหนือมันก็ลงไปทางโน้นน่ะลงเจ้าพระยาไป
จริงๆตกก็ดีแต่มาแบบเป็นน้ำบ่าก็ทำให้บ้านเรือนเสียหายทรัพย์สิน
ครับ
สูญเสีย
นั่นแหละ
ก็ยิ่งทุกข์ไปอีกทีนี้ บางคนสร้างบ้านทั้งชีวิตก็หมดไป งั้นเดี๋ยวนี้ ที่โยมพูดเมื่อกี้อาตมาได้ยินอาตมามีข้าวมีน้ำพริกให้
ครับ
รอดตายแล้วโยม
ครับผม
มีข้าวมีน้ำพริกส่วนผักโยมหาเองนะ
ครับ
<laughs> ส่วนผักหาเองเดี๋ยวเอาข้าวไปเลยเอาคนละ6 ลูกไป
ก็แบบนี้ครับเนี่ยผักอย่างนี้เราก็กินได้แล้ว
ให้คนละ นั่นแหละเอา
มีพริก
ข้าวออกมา2 ชุดข้าวบ้านละ6 ลูกนะสองคน6 ลูก เอาไว้กิน แล้วก็กับข้าวมาอย่างละชุด ก็ สู้ๆไปก่อนเนาะ
ครับต้องทน
ก็ต้องหวานอมขมกลืนไปเรื่อยครับ
อย่าไปเดือดร้อนอย่าไปสร้างหนี้ อยู่เฉยๆ
ถ้ามีหนี้ยิ่งหนัก
ยิ่ง
นี่บนโต๊ะนี้ก็ได้
แย่เลย
ขวางอะไรก็ได้จะได้ใส่2 ชุดขวาง หกลูกบ้านหนึ่ง นะยังไงก็ กันลำไส้น้อยใหญ่ไว้ก่อนนะ
ครับ ครับ
อย่างอื่นค่อยว่ากัน
ผมก็ เนี่ยที่ผมอยู่
เนี่ยชีวิตจริง ก็
ก็สองคนนี้เนี่ย
ข้าวหอมมะลินะนี่เป็นถุงขาวถุงนี้ก็ดู แล้วข้าวขึ้นหม้ออีกยี่ห้อหนึ่งก็ดู คนละ6 ลูกแยกเป็น6 ลูกนะ คนละฝั่ง มีข้าวแล้ว ถ้าเป็นภาษาบ้านว่า
ได้นานเลยครับนี่ครับ
ยังไม่ตายแล้วตอนนี้มี
ไม่ตายแล้ว
ครับยังไม่ตายยังต่อชีวิตนานแล้วครับ
ข้าวแล้ว ยังไม่ตาย
ไม่ตายเลย
มีข้าวแล้ว
ต้องซื้อเขากินตลอด ซื้อโลละ50โลละ40
อย่างนี้ถ้าซื้อเขามัน 150นะ
ผมซื้อ
เหรอ
ใช่ครับ
ถุงนึงเหรอ
ครับ
ในนี้เป็นหอมมะลินะ
กว่าถ้าจะเป็นหอมมะลิกว่า
นี่หอมมะลินะข้าวหอมมะลิและเป็นถุงขาวนะหอมมะลิ
ครับ ครับ
แท้หมด
ต่อชีวิตเป็นนานแล้วครับเนี่ย
เอามาด้วยกับข้าวอย่างละชุดนะเอามาน้ำตาลเอาครบเซตมาเลย ก็อย่างน้อยก็ ยังชีพไปก่อน
ครับ
ก็
มันไม่รู้ไปทำอะไรได้
แต่นี้คนกลัวแล้งกับท่วมเนี่ยมันอันตรายทั้งสองอย่างแล้งก็
ครับ
แรงยิ่งหนักเลย
เข้าไปทำงานก็ไม่ได้ ไปทำอะไรก็ไม่ได้
โควิดตัวหนึ่ง
โอ้โห
โควิดมา
เศรษฐกิจ แม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมเองยอดผลิตนะจากคนที่เคยมี OT นะ
ไม่มี
ตอนนี้มีแต่ O อย่างเดียว
มีที
T ไม่มีแล้ว
ครับ ไม่ใช่ละ
ไม่มี T แล้ว
ทุกวันนี้มีจะคัดออก
จากโอเคตอนนี้มีแต่ O แล้ว
ครับคัดออกอย่างเดียว
เคหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้
โอเคครับผม
โอเคไม่มีแล้ว
ก็ต้องหากินกันไปวันๆหนึ่ง
เนี่ยดูใส่ถุงเต็มเลย มียาหอมด้วยเวลาใกล้เป็นลมก็เอายาหอมแล้วกัน
ประจำเลยผมใจวิววิว
มี5 เจดีด้วย
ครับ
ไข่เอาไปคนละแพ็คแพ็คละ30ลูกเอาไปแบ่งกันคนละแพ็ค ผ้าห่มไปคนละผืนเอาผ้าห่ม น้ำตาลคนละ2 กิโล
ต้องผมซื้อข้าวกินมานานแล้วครับ ขายของก็ขายไม่ได้
ก็
ที่จริงปลากระป๋องกระป๋องเนี่ยกินได้3 วัน3 วันเลยผม
อ๋อ เราแบ่งเป็น2ชุด มีกุนเชียงด้วย เจ้าหนึ่งสองถุงเจ้าละ2ถุงน้ำตาลละ2เจ้าละ2อย่างละ2
แบ่งกัน
เดี๋ยวไปโยมไปดูแล้วกันนะ
ครับผม
เดี๋ยวพัดลมไปใช้คนละตัวด้วย
ครับ
เอานี่เสื้อผ้าเอาไป คนละดูไซส์ได้ไหมเอามาออฟอันนี้เลยเดินมาไม่เป็นไรเดินไป
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมีใส่ดีขอบคุณมากครับผม
ได้ครับจะใส่เข็มขัดแล้วขอบพระคุณครับ ได้ ขอบพระคุณครับ
เสื้อเวลา ทุกเวลายากก็อย่าไปใช้ ทางออกไปทางไปดื่มสุราต้องใช้คำว่าพุทโธแทน ต้องรู้จักภาวนา
อันนี้ มันต้องใช้ครับ
พุทโธ ต้องใช้
มันต้องใช้ครับเพราะว่าบางที
ต้องพุทโธแทน
มันไม่ไหวเลยบางทีก็โอ้
บางครั้ง
ต้องใช้พุทโธ
มันไม่มีที่จะไป
มันบางครั้งก็คืนนึงนอนไม่หลับ
ไม่
นอนไม่หลับ
ก็ ต้องเปลี่ยนวิธีด้วยเราเคยชินกับ การกินไงแต่พอเราเปลี่ยนวิธีเนี่ย มันกลายเป็นความสุขนะสุขที่มันอยู่ในจิตเรากับสิ่งที่ทำให้เรา มันขาดความสมดุลนะเวลาพอเรากินเข้าไปเดินก็ยังเซ พูดบางทีก็พูดเยอะ นิสัยก็เปลี่ยนเห็นไหมคนกินเหล้าทะเลาะกันไหม
อืม ครับครับครับ
คนกินเหล้าขับรถก็ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้านั่งรถไปจิตภาวนาพุทโธเนี่ย ตำรวจไม่จับ
ครับ
แต่กินเหล้าตำรวจจับ
ครับ
เห็นไหมแสดงว่า เราก็บริกรรมไปเนี่ยนั่งเนี่ยพุทโธพุทโธอยู่ข้างในเรานะ
ครับผม
ทำให้เป็นนิสัยจะได้พอมีบุญบ้างนะพุทโธพุทโธ นั่นคือระลึกถึงพระพุทธเจ้านะโอ้โหสุดยอดเลยพอใจเราพุทโธพุทโธได้เราก็มีสติมากขึ้นชีวิตเราก็รู้สึกเอ๊ะ เรามันมีค่าเนี่ยอย่างน้อยใจเรามีพุทธะอยู่ดีกว่าใจเราไม่เหลืออะไรแล้ว นี่ไงสมบัติชิ้นสุดท้ายที่โยมจะนำไปคือใจที่มีพุทธะนอกนี้เหรอกางเกงตัวเดียวก็เอาไปไม่ได้ได้แค่ใส่ แต่เขาไม่ให้เอาไปนะ แค่นี้นะเอาไปละ สาธุสาธุสาธุ ไปเดินทางต่อ ฮะคงไม่ เดี๋ยว อาจจะต้องเดินทางต่อเดี๋ยวจะเสียเวลานะ ก็ เราก็ได้ แวะทานข้าวกันที่ จุดนี้ แล้วก็เจอโยม เดินมาก็ทักทายคุยดู ก็ได้เห็น ชีวิตที่เขาเป็นอยู่ แม้มะนาวตอนนี้เมื่อเช้าเขาบอกว่า100 ลูกเขาให้มา20 บาท โยมเองก็ไม่ แต่ว่านี้ก็ดีกว่าที่ก็ไม่ได้อะไร บางบ้านให้เขาก็ไม่อยากเอาเพราะต่างคนต่างมีกันไม่เหมือนตามตลาดในเมือง เราต้องซื้อทุกอย่าง คือว่า ช่างรากหญ้าจริง กับไม่มีคุณค่าแต่พอถึงตลาดกลับมีราคาทั้งหมดนะ นี่ก็คืออีกหนึ่งของชีวิต ก็ไป คงไม่รอมะนาวเนาะเดี๋ยวเสียเวลาที่เขาเก็บ เขาร้องไห้ครับเขาตื้นตันใจไป อย่างน้อยก็มีผู้หยิบยื่นในยามยากลำบากให้กินข้าวไปนะ เอาไปถอย เอาละญาติโยมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของชีวิตจริง ที่ไม่มี การตัดต่ออะไรนะ ในร้านก๋วยเตี๋ยวโยมดูข้างหน้าเห็นไหมอย่างตีท้ายดูในร้านนะเขาก็ปิด ขายไม่ได้ ไม่มีเงินชาวบ้านจนลง เพราะว่าลูกหลานที่เคยส่งเงินมาจากส่วนกลางก็ จะเคยมีโอที ก็เหลือแค่โอทีมันหายไปไหนไม่รู้ ใช่ไหม ของผลิตมันไม่ได้ขายได้ตามเป้าเดิมแล้วกับ ยอดการผลิตก็มี ลดลงไปตาม ภาวะ ของโลกด้วยนะไม่ใช่แต่ในประเทศเรานะโยม ต้องใช้คำว่าโลกใบนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน จุด ที่เศรษฐกิจ กำลัง ลง นะ ไม่ว่า ประเทศไหน เพราะเราเกิดจากเรื่องของโรคระบาดโควิดนี่เป็นเหตุใหญ่หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็การแข่งขันของตลาดโลก นี่ก็อีกส่วนหนึ่ง นี่เราเข้าไปทำไม ต้องออกไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นโบราณสถานเลยนะไอ้มาโดยไม่รู้เลยเนี่ย เขาคลังนอก เขาคลังนอก ก็รอฝนกันดู กลับเลยนะ ก็ขอเจริญพรโยมแค่นี้ก่อนนะ